ສະຫວັດດີ ສະບາຍດີ ສະบายดี สบายดีผู้ติดตาม เบิดสุผู้สุคน ผู้ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามนำแหน่เด้อมื้อนี้ สิมาเฮียนเป่าแคน มือใหม่เฮียนเป่าแคนผู้ใดที่บ่ทันได้เป็นหรือว่าผู้ใดที่กำลังเข้ามาเบิ่งมาเฮียนพร้อมๆกันกับจานลินได้ มื้อนี้จานลินสิมาเฮียน ลายเต้ยพม่า แคนจานลินก็คือเก่าแหละ A minor คือเก่าลายใหญ่ เฮาก็สิมาปิดหัวนี่ไว้ ใครที่สนใจ เข้ามาเฮียนนำกันก็เข้ามาเลยเด้อเข้ามาเบิ่งเด้อ มื้อนี้สิมาเป่า ลายเต้ยพม่าหลังจากที่เฮาเฮียนลายเต้ยโค้งไปแล้ว แล้วก็ ลายต่อไปก็สิเป็นลายเต้ยพม่ามื้อนี้ก็สิมาเฮียนลายเต้ยพม่า มา ลายเต้ยพม่าก็มีอยู่ ส่ำเก่ามีหาโน้ตหาโตคือเก่า มาฟังกันเลยจะลินเฮียนบ่ทันได้จบ กำลังได้ที่ว่า ลาทีลาทีลาซอนลาซอนทีลาซอนโดเรมีลาทีลาทีลาซอนลาซอนทีลาซอนโดเรมี แล้วก็ได้นี่เล็กน้อยๆมื้อนี้ก็สิมา เป่าให้เบิ่งมา เป็นแนวใดสิผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ หรือว่าอันนี้ผู้ข้าเองก็บ่ได้ออกมาสอนอันนี้ก็สิมาเฮียน มาเฮียนรู้ด้วยตัวเองพากันเบิ่งนำ YouTube อยู่หยังแล้วก็ใครที่สนใจอยากเฮียนก็มาเฮียนไปพร้อมๆกัน เป่าแคน สืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้านของภาคอีสานและก็ทางฝั่งลาวเฮา นี่ มา หันใจเข้าเลิกๆเด้อ หากระไดซำนี่ <laughs> มาลองมาอีกเทื่อหนึ่ง ກໍໄດ້ສ່ຳນີ້ ມື້ໜ້າຊິມາຮຽນໃໝ່. ສະບາຍດີ.